สวัสดีครับวันนี้เราพามาที่ LA MINIERA pool villas พัทยานะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ห้อง หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ นี่เราจะมาดูบรรยากาศภายในกัน นี่เราอยู่แถวนี้เลยนะ นี่แล้วก็ นี่จะเป็น ทางเดินนะครับ แล้วก็ระบบ เราสามารถมาจอดรถด้านหลังได้นะครับ แต่ว่าต้องเช็คอินก่อน มาดูนะครับ อ่ะ เริ่มที่บาร์เลยครับ ผมชอบมากเลย ก็สำหรับคีย์การ์ดที่เขาให้มาก็จะมีสองใบใช่ไหมครับ แล้วก็ มี Wi-Fi มาให้หนึ่งนะครับ แล้วก็อาหารนี่แบบเป็นเมนูก็น่าทานนะครับ แล้วแบบได้ข่าวว่าอร่อยเดี๋ยวเรามาลองชิมด้วย ส่วนด้านในนี้ก็จะมีพวกชากาแฟนะครับ รวมถึงกระติกน้ำสั่งได้ แล้วก็จะมีไมโครเวฟนะครับ แล้วก็เซฟรวมถึงเครื่องดื่มอีกเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเป็นเมนูในนี้นะครับ ก็จะ มีหลากหลายเครื่องดื่มด้วยกัน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเป็นเป็นบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็สามารถสั่งเข้าไปในนั้นได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมา อันนี้เป็นห้องน้ำครับผม ก็ในห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นสองซิงค์นะครับ ก็เรียกว่าเป็น ไม่ต้องแย่งกันนะฮะ ด้านล่างไม่มีอะไรนะครับ โอ้ข้างล่างมีนี่ด้วยครับ เก้าอี้ เก้าอี้นั่ง สำหรับนั้นแล้วก็มีเครื่องชั่งนะครับ อืมขวดที่นี่ดูน่ารักทีเดียวนะครับ กลิ่นหอมหอมธรรมชาตินะครับ เป็นแบบแนว ภาษาฝรั่งเศสนะฮะบีดูเบงโดดีนะฮะครับผม ครับ อันนี้บรรยากาศโดยรอบในห้องน้ำนะครับ ก็จะมีทั้งสอง ห้องด้วยกัน เราจะไปกันต่อนะครับ ที่ไหนเอ่ย ก็เป็น เตียงนอนนะครับ เตียงนี้ก็จะมี โอ้โหด้านนี่มันเหมือนเก้าอี้นั่ง ชุบเออนั่งพอดี ใครก้นใหญ่ก็ดึงนี้ออกนะครับโอเค แล้วก็จะมีโซฟานะครับ โซฟานี้จริงๆมันเปิดมาได้นะครับเนี่ย แล้วก็เป็น บรรดาปลั๊กไฟทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมถึงรีโมทครับ ก็จะมีโทรศัพท์โทรศัพท์ที่นี่จะเป็นแบบ ไร้สายนะครับโทรศูนย์ได้นะครับแล้วก็โทรห้องอาหารได้เลย โทรศูนย์นี่คือเข้าไปที่โอเปอเรเตอร์นะครับแล้วก็โทรบอกเขาว่าเรื่องอะไรต่างๆที่เรามีปัญหา อันนี้ก็เป็นลำโพงครับแอร์นี่ครับ แอร์ที่นี่ก็จะเปิด ปิดมันจะล้อกันกับ นะครับเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่ามาดูกันอันนี้ก็เป็นทีวีนะครับทีวีก็จะมี Netflix อยู่ตรงนู้นไปดูได้ปุ๊บ นี่ครับ ทีวีก็จะมี YouTube มี Netflix เปิดได้เลยนะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ส่วนรีโมทนี้ครับ เป็นรีโมทจากุชี่นะ จากุชี่เนี่ยเราสามารถที่จะเปิด ฟับ เปิดจากุชี่ครับ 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 <laughs> แล้วก็เปิดไฟครับผม เราปิดจากุชี่ได้ไหม เปิดไฟอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็คือปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นปุ่มจากุชี่ ปุ่มสองจะเป็นปุ่มไฟนะครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราสามารถเปิดปุ่มหนึ่งที่มันเปิดได้พร้อมกันครับ เสียงจะดังกังวานมาก มันจะเปิดพร้อมกันเลย เรียกว่า ดูหนัง ว่ายน้ำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมเปิดทิ้งไว้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีเสียงของจากุชี่นะครับ เพราะว่าจะดังนะครับ แล้วก็ที่นี่ถ้าเราเปิดแอร์เย็นนะครับ น้ำจะยิ่งอุ่นนะครับ แต่ถ้าเราเปิดแอร์ร้อนน้ำก็จะเย็นขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันใช้ระบบคอยร้อนมันก็จะอย่างนี้นะครับ มันจะมีการล้อกันอยู่นิดนึง อันนี้ก็เป็นมาการองนะครับ นี่มาการอง welcome นะครับ นี่มาการองของ ที่นี่เลยวิ มีมดไหมครับเนี่ย อ๋อไม่มีนะฮะ <laughs> อันนี้เขาก็เตรียมไว้ให้นะครับ แต่ม่านที่นี่ก็จะเป็นม่านแบบนะครับมันจะมีระเบียงด้านนอกปึ๊บใช้ไม้ใช้ไม้ <laughs> หรือว่าอัตโนมัติ บางทีก็จะเป็นอัตโนมัติอ่านี่ก็เปิดล็อก ไปดูได้เลยนะครับ นี่ครับด้านนอก อันนี้ก็เป็นระเบียง เราจะอยู่ประมาณมุมๆนะครับ อยู่ชิดๆกันอยู่ อันนี้ก็เป็นระเบียงด้านนอกนั่ง ชิลเอาได้นะครับ ด้านนอกเลย เอามากครับผม ขาก็จะเลอะๆนิดนึงฮะ ระวังนะฮะ จะลื่นๆ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเพิ่งฝนตกไปกันครับ ครับ นี่ก็เป็นบริเวณห้องพักทั้งหมด ที่เรานำมา
ครับและนี่คือป้ายหน้าห้องนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ เปิดทำความสะอาดหรือปิดไม่ให้รบกวนก็ได้นะครับและเป็นช่วงเวลาที่ เฮ้ย เราจะได้ลงสระกันแล้วครับผม แม่วอร์มกันด้วยกาแฟร้อนๆหนึ่งแก้วครับผม น้ำนี่นะครับ โอ้โห อุ่นได้ที่เลยครับ แต่พอเราเปิดแอร์ข้างบนจะเย็นนะครับ อันนี้เราก็วอร์มด้วยการนั่ง และเราก็ไป ในน้ำกันเลยครับ นี่ครับ โอ้โห <laughs> ลอยตัวได้อย่างงดงามนะครับ อื้อหือ ดูนะครับ ตีขาเลยครับ เดินด้วยขา เอ้ยไม่ใช่ครับ มือครับผม นี่ครับ แค่เข่าครับ โอ้ สระอยู่แค่เข่านะครับ แต่ก็สามารถเพลิดเพลินได้นะครับ ไปตามน้ำจ้ะ และช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงลอยแพครับผมเฮ้ยเป็นช่วงที่เรามาดูทีวีพร้อมกับการเล่นน้ำนะครับโอ้แต่ถ้าทางจะสบายเกินไปนะฮะ วันนี้ก็เป็นสวนนะครับสวนน้ำของเด็กนะครับก็อยู่ไม่ห่างไม่ไกลจากห้องพักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำของเด็กๆเล่นกันสนุกเลยครับนี่นะครับมีน้ำตก มีอุโมงค์มีสไลเดอร์ครับโอ้โห ดีจริงๆนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศรอบๆของบริเวณโรงแรมนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับทางเข้าทางออกมีทางเดียว สามารถยืมสกูตเตอร์เล่นได้ทั้งวันนะครับ มาถึงห้องอาหารกันแล้วนะครับ เปิดเมนูติ่มซำครับ ว้าว มีควันร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาขนมจีบสาหร่ายนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับข้าวต้มนะครับจะเป็นต้มข่าไก่ ว้าว นี่ครับเครื่องสำหรับข้าวต้ม มีให้เลือกมากมายนะครับ รวมถึงโซนนี้เลยครับโซนข้าวเหนียวกับ มีเนื้อปิ้งนะครับเนื้อย่างนะครับ อือหือมันแทรกมันแทรก นี่คือไก่ครับ และนี่คือหมูครับ รวมไปถึงเหล่าบรรดานี่ครับหอยจ้อ น้ำจิ้มก็มาตามเรียบร้อยนะครับมีเกี๊ยวซ่าด้วยครับ อันนี้ก็เป็นพวกเหล่าบรรดาแฮมนะครับมะกอกต่างๆนะครับบางคนจะชอบกินแนวนี้ ชีสนะครับชีส อันนี้พุดดิ้งมะม่วงครับ เนื้อนุ่มมากครับส่วนนี้ก็เป็นยากิโซบะนะครับ นี่ครับตักมาลองทานดูนะฮะ รสชาติของจิ้มแจ่วอะไรก็อร่อยดีนะครับ นี่ครับเราสามารถสั่งได้ด้วยนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งอย่างที่สั่งได้อันนี้เป็นโยเกิร์ตนะครับเป็นโคนเลย ครับ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับโอ้ยเป็นใสๆนะฮะ พบกันใหม่นะครับกับ Travel and Trip นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราเพิ่มด้วยบอกเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ